คู่ซี้ตีเนียน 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 คู่ซี้
ถ้างั้นเดี๋ยวเราทำฟอร์มเนียนๆไปกินข้าวกันนะ โอเคนะ งั้นเดี๋ยวเจอกันที่นั่นจ้ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับแหมเพิ่งจะนัดแนะกับน้องพิมพ์เสร็จเนี่ยนะครับพาคุณผู้ชมเนี่ยนะครับไปตีเนียนทำความรู้จักทายาทของสองตระกูลดังครับเป็นนักธุรกิจหนุ่มไฟแรงคือคุณเต้สันต์ ภิรมย์ภักดีและคุณดิฐวัฒน์อิสระแหมทั้งสองคนนี้นะครับเขาสนิทกันมากสนิทกันจนกระทั่งเนี่ยไปซื้อแฟรนไชส์ร้านอาหารญี่ปุ่นซึ่งเป็นร้านที่ดังมากๆที่นิวยอร์กเนี่ยนะครับมาเปิดที่เมืองไทยแหมเขาสองคนเนี่ยนะครับลงมือทำกันเองเลยเดี๋ยววันนี้ฮะเราจะไปตีเนียนกันผมว่าเราไปตีเนียนกินฟรีกันดีกว่าครับไปกันเลยครับแต่ขอแปลงกายเป็นร็อกเกอร์ก่อนนะครับเพราะคุณเต้เนี่ยเขาเป็นหนุ่มชาวร็อกมากๆฮะไป
สำหรับแขกรับเชิญคนพิเศษของเราในวันนี้ ทั้งคู่คือทายาทแห่งตระกูลดังของไทย เริ่มจากท่านแรกคุณเต้สันต์ ภิรมย์ภักดี ผู้บริหารหนุ่มไฟแรงแห่งสิงห์คอร์ปอเรชั่นและอีกหนึ่งบทบาทที่หลายคนคุ้นเคย กับบทบาทในม่านนักร้องหนุ่มสุดเท่
อยู่ที่ใจ ไม่ได้อยู่ที่ไหน ไม่มีคำว่าไม่ไหว อาจจะเป็นแค่คนที่เธอไม่เคยจะหันมอง อาจจะเป็นแค่คนที่
ส่วนแขกรับเชิญคู่ซี้อีกหนึ่งท่านก็คือ คุณปลาทูดิฐวัฒน์อิสระทายาทธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ชื่อดังชาญอิสระ กับบทบาทผู้บริหารผลงานชิ้นโบแดงดิอิสระลาดพร้าวที่ได้รับรางวัล International Property Award ปี 2012-2013 อีกด้วยล่ะครับ ตอนนี้ผมชักจะสงสัยแล้วสิว่า อะไรที่ทำให้ทายาทตระกูลดังทั้งคู่ ถึงได้มาสนิทสนมกันมากขนาดทำธุรกิจร่วมกันขนาดนี้ เราไปพบกับการตีเนียนเรื่องนี้จากพิธีกรคู่ซี้ของเรากันเลยครับ
เบื่อจริงๆคุณผู้ชมค่ะนัดกันทีไรมาสายตลอดไม่เข้าใจเลยว่าคุณแอร์เนี่ยเขาทนได้ยังไง อุ้ยอ่ะ
เออ
เฮ้ย
มาแล้วว่าแต่ว่าทำไมที่นี่มันมืดจังเลย
ถอดแว่นก่อน
โอ้ ยก็ต้องจัดเต็มเพราะว่าแขกรับเชิญของเราเนี่ยคุณเต้สันนี่ก็เป็นร็อกเกอร์
โอ้โห เป็นร็อกเกอร์นักร้องวงอะไรกรุงเทพมาราธอน
ถูกต้องเราต้องจัดเต็มไม่งั้นจะไม่เนียนกับเขาแต่เดี๋ยวจะบอกก่อนหน่อยว่าคุณเต้กับคุณปาทูเนี่ยนะครับเขาหุ้นกันเปิดร้านอาหารร้านนี้ยากิโตริตอตโต้เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นซึ่งเขาบอกว่าที่นิวยอร์กเนี่ยคนเต็มนั่งกินแน่นทุกวัน
ค่ะ ชื่อว่า ต้องจอง อืมค่ะ
แล้วตอนนี้เขาไปเปิดสาขาที่เมืองไทยคุณเต้คุณปาทูเขาไปซื้อแฟรนไชส์มา
โอ้ เฮ้ยแปลว่าคนไทยนี่คือสามารถมาหาทานของอร่อยได้ที่นี่
ถูกต้องวันนี้เป็นวันของเราละ
ถ้าอย่างนั้น
เราจะมาเนียนกินฟรีกัน
เฮ้ย นี่คือเป็นสิ่งที่มีความสุขที่สุดค่ะคุณผู้ชมถ้างั้นเดี๋ยวเราเข้าไปเนียนๆนั่งสั่งอะไรกินกันก่อนดีกว่า
ครับ ไป ไปไปไป
ไป
คู่ซี้ตีเนียน คู่ซี้
แล้วคุณปลาทูกับคุณนั้นเขาอยู่ไหนกันนะ
เขายังมาไม่ถึงเอ้ยน้องคะขอเมนูหน่อยได้ไหมคะเมนู
คุณเต้ เหรอ
ยากิโทริโต
เฮ้ย
เอ้า
โตะยินดีต้อนรับครับ
โอ้โห
ตีเนียน
คุณปลาทู
อยากได้วะ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
ะ
แม่อันนี้
ครับ
คุณมาทำอะไรที่นี่คะ
ฮะ
ผมเป็นเด็กเสิร์ฟเฉยครับ
รับจ็อบ
เด็กเสิร์ฟ
เป็นร้านของคุณสันครับ
อ๋อคุณสันคุณเต้
แล้ว เอา
คุณเต้คุณเต้คุณเต้
สัน เขาหุ้นร้านนี้ด้วย อยู่ไหม
ปิ้งอยู่ปิ้งอยู่
โอ้โห
ตีเนียน
ครอบครัวใหญ่
สวัสดีครับ
นี่คุณเช็ดกระจกแล้วฮะมีเช็ดกระจกด้วย
อันนี้เป็นสาเกครับสาเก
ทำอะไรอะทำอะไรอะเข้าครัวเองเงี้ยเหรอ
สาเก เฮ้ยขอผมเข้าไปเนียนหน่อยนะ
โอ้โห
ผมเข้าไปดูหน่อย
ว้าวเป็นไง
โอ้โห
เดี๋ยวทั้ง
ดูเนียนป่ะดูเนียนป่ะ
ยังไงล่ะ
เฮ้ยผมต้องเข้ามาเนียนตรงนี้เลย
ปิ้งปิ้งอย่างนี้เลยเหรอ
ไม่คุณเต้นี่คุณทำเองเลยนะฮะ
ใช่ครับ
นี่คือเป็นสูตรมาจากที่ไหนครับเนี่ย
มาจากญี่ปุ่นครับแต่ผมไม่ได้เรียนมา
อ๋อเหรอ
แล้วคุณมาโม่เอง
ถามนิดนึง
พูดเล่นจริงๆแล้วเรียนมามี
แล้วคือ
train แล้วก็มีคนที่ train หมด
ร้านนี้เป็นร้าน ของคุณสองคน
จริงๆแล้วมีหุ้นหลายคนครับผมเป็นหุ้นเล็กๆครับสองคนนี้
ครับ
โอ
หุ้นเล็ก
หุ้นใหญ่ๆก็จะมีภรรยาผม
้
ๆภรรยาอันนั้นหุ้นใหญ่
โอเคใหญ่จริงใหญ่จริง
อ๋ออันนั้นใหญ่จริง
มีน้องสาวผมครับใช่
อันนั้นก็ใหญ่เหมือนกัน
มีหมิงครับห
มีคุณ
มอนครับคุณ
มิง
มอน
อ๋อคุณหมิงกับคุณมอน
มอนคุณหมิงครับใช
ใช่ครับ
่
สองคน
ครับ
รวมทั้งหมด5 คน
คู่ซี้ตีเนียน คู่ซี้
โอ้เด็กเสิร์ฟ
เด็กเสิร์ฟน่ารักอ่ะ
เฮ้ยโอ้โหหล่อเนี่ยเด็กเสิร์ฟที่เนี่ย
เดี๋ยวทำของ
นั่งเลย
นี่นะครับ
หกนะคะ
นั่งเลยนั่งเลย
อันนี้ยากิโทริโตโตะ
ผมช่วย
อุ้ย
อันนี้คือ
อัน
น่ากิน
ยากิโทริโตโตะ
โปรดของคุณสันนะครับ
เอาคุณนั่ง
พูดจาไม่สนิทสนมเลย
ก่อน นั่งก่อน
เป็นทางการตอนนี้ผมเสิร์ฟ
ฮะ
จริงเหรออ๋อโอ
อยู่
ไม่
เค
เอ้ยคุณ
ปก
อ๋อ
รู้ตัว
แบบไม่เป็นทางการนี่เรียกเขาว่าอะไรไอเต้ไม่
โอเค
คุณเต้คุณเต้คุณ
พี่เต้
ฮะ
เต้ครับ
คุณเต
ว่าไงคุณครู
้
ผมเป็นคนค่อนข้างเรียบร้อยครับ
สไตล์อาหารที่ขายมันคืออะไรฮะคุณผู้ชมอาจจะไม่รู้
เหมือนหมูปิ้งข้างถนนที่เรากินนั่นแหละเนาะอย่างเงี้ยพี่พี
นี่คือ หมูโป้งหมูปิ้งปกติคุณไปกินหมูปิ้งที่
ตับย่างหมูปิ้ง
จะบอกอะไรให้แบบว่าจริงๆแล้วเนี่ยของทุกอย่างเนี่ย
ครับ
มันมาจากนิวยอร์กล้วนๆ
เหรอ
ฮะ
และอยู่ที่นู่นเนี่ยเป็นอะไรที่แบบหมายถึงว่าสูตรทุกอย่างที่เรา
ค่ะ
สูตรการทำอ๋อ
ไปเรียนรู้ไปทำมาเนี่ยใช่วิธีการตัดก็มีผล
หมายถึงว่าเชฟพวกนี้นี่คือได้รับการ
ใช่
train
ครับผม
การ train ใช่ครับ
อ๋อ
จากเชฟของที่นู้น
ใช
ทางที่นู่น่เขาบินมาแล้วก็เขาก็
โดยตรง
train อยู่3 เดือนอย่างเงี้ยอย่างลิ้นเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ปิ้งย่าง
ถ้าใครเคยเห็นลิ้นวัวอย่างเงี้ย
ครับ
มันชิ้นอย่างนี้
ใช่ใหญ่ไป
โอ้ เออมีเวอร์
ลิ้นอย่างนี้
โอเค
ลิ้นหนึ่งลิ้นน่ะเราตัดมาได้แค่4 ไม้นะครับ
แค่สี่ไม้
จริงเหรอคะ
เพราะมันจะเป็นส่วนที่นุ่มที่มันที่สุด
อร่อยที่สุด
โอ้นี่เขามีสูตร
เป็นไงล่ะ
หรือแม้กระทั่งตัวหางไก่จริงๆเนี่ยจริงๆแล้วเราทำได้เยอะมาก
นะ
หางไก่เขาก็กินกันด้วยเหรอ
ไม่คุณกินหางไก่ด้วยเหรอ
กินครับอร่อยมากเลยลองไหม
เฮ้ย
คืออันไหนหางไก่
มีเปล่า
นี่ไม่ใช่คุณมีมารยาท
ไหน
อร่อยอร่อย
นิดนึง
ไหนนี่คือหางไก่เห
อร่อย
มันไม่ไปยัด
รอ
กันเองกันเอง
ปงยัดปาก เขาบอกว่าไปกินตูดไก่ร้านเต้เขาบอกเงี้ยเวลาเขา
โอ้ยแหลมแหลมมากแหลมมากแหลมมาก
ใช่
บอก
เวลามาทีไรก็ชวนกินตูด
เต้ตูดไก่
สุดไก่
เฮ้ยไก่ตัวเดียวเนี่ยได้4 ชิ้นนะทำเป็น
ฮะ
ให้พี่พีชลอง
เล่นไป
ไก่มีไก่ตัวนึงมีสี่
ชิมก่อน
ไก่ตัว
ตูด
ตูดเดียวแต่แบ่งได้เป็นสี่ชิ้น
ตัวเดียวได้แค่4 ชิ้น
ผมต้องจิ้มอะไรไหมครับคุณเต้วิธีการกิน
เพราะว่า จริงจริง
เมื่อกี้พี่เห็นคุณเต้เขาใช้ป๊อกกี้ฉีดอยู่อะ
เป็นสาเกครับ
สาเก
ครับ
อ๋ออ่ะ
สาเกแล้วก็หมักเกลือนะครับ
วายพี่พีกินหางไก่อะคุณผู้ชม
เมาเลยอ่ะกินสาเกเข้าไป
อร่อยอ่ะ อร่อยมากอร่อยมาก
ต้องเนียนหน่อยมาร้านเขาแล้ว
อร่อยมากอร่อยมากลอง
จิ้มให้หน่อยจิ้มให้หน่อยจิ้มจิ้มน้ำจิ้ม
จิ้มอะไรจิ้มมันเนี่ยเหรอ
เฮ้ยมันจิ้มมันนั่นอันนี้อะไร
อันนี้น้ำ
ไม่รู้อะอะไรอะ
ก็ไม่รู้ อันนั้นอะไรก็
<laughs> อันนี้น้ำจิ้ม
งั้นอัน
ไม่รู้
สลัดแต่อันนี้อร่อยนะนี่เผ็ดนะ
เนี้ย อันนี้อะไรฮะนี่อันนี้
ไฮไลท์ครับ
อันนี้
น่องไก่
จะอย่างเงี้ยครับจะอย่างเงี้ย
คือลูกชิ้นไก่ครับนี่
อ๋อก็คือข้างในก็จะเป็นเนื้อไก่สับแบบนี้อ๋อ
ใช่ครับ
เอาพี่พิมพ์
อันนี้ไม่แปลกชัวร์ครับ
ได้อันนี้ไม่แปลกค่ะขอโทษค่ะ
ไม่แปลกอันนี้กินได้
คู่ซี้ตีเนียน คู่ซี้
อ้าวทำไมถึงเปิดร้านครับ
มาถึงก็ ถามหน่อย
คือจริงๆแล้วเรื่องของเรื่องนะครับคือหมิงเขาเรียนอยู่ที่นิวยอร์กเขาได้ไปเหมือนกับไปรู้มาว่าเฮ้ยร้านเนี้ยโอ้โหถ้ามันอยู่นิวยอร์กได้เนี่ยมันไม่ธรรมดาเจ้าของเขาเป็นคนญี่ปุ่นไปที่อเมริกาแล้วก็อยากจะไปประสบความสำเร็จในอเมริกาโดยที่ไปตัวเปล่าเลยไม่มีความรู้อะไรเลย
เริ่มจุดเริ่มต้น ปิ้งไก่เป็นอย่างเดียว
ใช่ครับไปเสร็จปุ๊บอยากเปิดร้าน
ก็เลยเปิดปิ้ง
เปิดปุ๊บดังมากตอนนี้มีอยู่18สาขาได้ครับที่นิวยอร์ก
ที่นิวยอร์กอย่างเดียว
โอ้ถือว่า
ใช่ครับ
ใช่
ไม่ธรรมดาอยู่
แล้วนอกจากที่นิวยอร์กมีที่อื่นไหมครับ
ยังไม่มีครับที่เมืองไทย
คือที่เมืองไทยเป็นที่แรก
สาขาแรกนอกนิวยอร์ก
สาขาแรกโอ้โห
อ่า
สุดยอด
ตกใจหมดเลยอะ ตกใจหมดเลย
ก็เรียกว่าคุณผู้ชมเนี่ยไม่ต้องบินไปถึงนิวยอร์ก
ใช่
ใช่ครับ
เรามาเปิดให้แล้วที่ J Avenue ทองหล่อ
ใช่ครับ
แล้วทำไมเขาถึงอนุญาตให้ทางพี่เต้กับคุณปลาทูมาเปิดอะ
ใกล้ๆครับ คุณหมิงนี่เป็นลูกค้าประจำ
สาขา
ใช
ครับ
ไปส่นิทกับเขา
อ่าแล้วก็ไปกินจน
คุณหมิงนี่เป็นหัวหน้าตีเนียนเลยเขาก็ไปตีเนียนกับคนปิ้งไว้ก่อนปิ้งยังไงอะไรยังไงเขาเห็นใจเ
อ่าฮะ เห็
อ่า
ขาก็เลยมาเปิดที่นี่
นใจ
ถูกต้องแล้วครับ
แล้วเขาก็ happy กับสูตรที่เรา
เดี๋ยวแนะนำกันซะก่อนนอกจากจะมี
<laughs> อร่อยจริง
อร่อยอร่อย
ปิ้งย่างแล้วเรามีอย่างอื่นไหมครับ
ค่ะ
หลายๆอย่างครับเมนูจะมีพวกเกี๊ยวซ่ามีอาหารกินเล่นนะครับแล้วก็จะเป็นแบบพวกผักสลัด
ครับ ครับ
ใช่ครับ
ต่างๆแล้วก็มีอะไรที่มัน
อาหาร หลายอย่างค่อนข้าง healthy ครับ
ผมต้องบอกอย่างหนึ่งว่าอะไรที่เหมือนกับคนที่ชอบกินอาหารญี่ปุ่นจริงๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
มาลองกินที่นี่มันจะเป็นรสชาติของคนญี่ปุ่นจริงๆที่เขากินกัน
เฮ้ยกินแล้วเป็นคนญี่ปุ่นเลยคือรสชาติมันไม่เหมือนปิ้งย่างร้าน
ใช่ฮะ
ใช่ใช่ใช่อร่อยแบบอร่อย
อื่นๆ เพราะว่าอันเนี้ย original จริงๆ
ใช่ครับ
ค่ะ
เอาล่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่หนึ่งแต่ช่วงหน้าเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปเจาะลึกกัน
กว่านั้นอีก
กว่านั้นอีกว่าทำไมสองคนนี้เขาถึงมาสนิทกันได้
เอาอีกแล้ว
ต้องคุยทุกเรื่องเลยนะคะ
อุ้ยมันออกสื่อได้อะครับ
ได้
สื่อได้ เอาเดี๋ยวพบกันช่วงหน้าเดี๋ยวพบกันช่วงหน้าครับ
ได้
นี่แค่เริ่มต้นรายการเท่านั้นนะครับ ช่วงหน้าขอบอกว่ามีเรื่องราวมันๆที่คุณผู้ชมไม่เคยรู้มาก่อน ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับคุณผู้ชม สนับสนุนโดย ระบบแก๊สรถยนต์ Energy Reform สาหร่ายทอดกรอบมาชิตะ
คู่ซี้ตีเนียน คู่ซี้ ตี
เอาละครับคุณอยู่กับคู่ซี้ตีเนียนนะครับแหมช่วงนี้นะครับเราจะมาเนียนกันเจอกันที่ไหนครั้งแรกเจอกันที่ไหน
ค่ะ
เจอที่อังกฤษครับ
เหรอครับ
ใช่ครับ
เจอกันครั้งแรกรู้สึกเหมือนรักแรกพบเลยไหมครับหรือว่าไง
ว้ายไม่ใช่
โอ้โห
ไม่ค่อยชอบหน้าเท่าไหร่
ไม่ชอบหน้าเหรอเห็นบอกมี
เปล่าหรอกครับ
อ๋ออะ
จริงๆแล้วเขารู้จักกันมานานแล้วเห็นบอกว่าตั้งแต่ตอนอยู่เรียนอังกฤษ
ตั้งแต่อังกฤษ
ครับ
ผมอยู่อังกฤษพี่เต้เรียนอยู่บอสตัน
ครับ
ค่ะ
อเมริกาใช่ครับ
ผมมาเล่นไพ่บ้านเขาครับ
อ้าวไอ้มันคนละประเทศไม่ใช่เหรอเดี๋ยวนะ
มาเล่นไพ่บ้านเขาไง
เอาคุณไปเล่นไพ่
มาอาศัย
คุณบินข้ามจากบอสตันมาเล่นไพ่ที่อังกฤษเหรอ
นี่ไง
โอ้โห
เห็นไหม
ย
ผมมากคิดถึงผมมาก
เห็นไหม
เนาะก็ต้องเด็ก
เราก็ทำตัวเหมือนแบบเจ้าถิ่นอย่างงี้ไง
ๆเท่มาก
entertain
ครับ
พี่ชายใช่
อ๋อ
แล้วก็คือหลังจากนั้น
ครับ
ก็เลยเกิด
มาก็เห็นบอกว่ากลับมาอยู่เมืองไทยแล้วก็ไปเรียนคอร์สเดียวกันคอร์สอะไร
อ่า
ค่ะ
ไปเรียน RE ใช่ครับ
อ๋อเออใช่
RE คืออะไรครับ
เรียน
คือ
คอร์สที่จุฬาครับเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์
อ๋
อสังหาริมทรัพย์ครับ
ใช่
อ
ก็จากรุ่นพี่รุ่นน้องก็
ก็เลยกลายเป็นเพื่อนกัน
กลายเป็น family ครับใช่ครับ
Family
เออเขาใช้คำน่ารักนะ
โอ้
กลายเป็นแบบใกล้ชิด
โห
ถึงได้มาทำ Family Business อย่างนี้กับพี่เต้
เอากันเลยเหรอ อ๋อ โอเคครับ
อ๋อ
ภรรยาพี่เต้น้องสาวพี่เต้
เอ๊ะ
ซึ่งคุณก็ไม่
แล้วก็มีผม
แล้วคุณเป็นใคร แล้วคุณเป็นใคร
เมียน้อยผม
อ๋อ
แต่เขาก็ดูเข้ากันได้ถึงวัยจะต่างนะเขาดูเป็นเพื่อนกันจริงๆเอาคือพี่
อ้าว
ไม่เพราะว่าอย่างนี้
เต้ทำตัวเด็ก
เฮ้ย
เต้
โดนทุกดอกเลย
น้องเขาเป็นยังไงบ้างครับตอนแรก
ก็ตอนที่ไปเล่นสโนว์บอร์ดด้วยกันนะครับก็ครูก็จะนั่งหลับในรถบัส
ครับ นั่งหลับตลอด
เฮ้ยตลกอะเรื่องนี้ตลกอะ
หลับตลอดยัง
ตีเนียน
แล้วก็นั่งหลับเสร็จก็กรนเสียงดังมาก
โอ้โกรน
กรนเสียงดังมากจนฝรั่งเดินมาดูว่าเฮ้ยนี่มันเป็นอะไร
ไอ้
เฮ้ยคนเอเชีย
แล้วผมก็ตกตื่น
ไหนจริงเหรอนะ
อันนี้นี่คือนั่งมีฝรั่งไปด้วย
อันนี้คือเรื่องจริงอันนี้
ผมเป็นคนหลับลึกครับหลับ
อ๋อ
อ
ตอนนั้น budget เราน้อยเราก็ต้องนั่งรถบัสไป
ืม กวนจนฝรั่งเดินมาตบ
ใช่ครับ แต่
Backpacker
ไม่
ตายฝรั่งเลยตบผม
อายเขาอายเขาอายเขา
เอาอย่างนี้ เห็นวิธีการเมาส์เขาแล้วก็แบบเบาๆอ่ะนี่ผมมีความลับมานี่
เออ
เดี๋ยวนี้เขาทักทายกันต้องทักว่า
กดไลค์รูปพี่ยัง
<laughs> ติดอินสตาแกรมมาก
คือพี่เต้เป็นคนติดมีอยู่ช่วงหนึ่งพก iPhone 2 เครื่องนะคะ เพราะว่าเครื่องเดียวถ้าสัญญาณไม่มีสามารถไปดูอีกอันหนึงได้เลย บินไปอุดร พอลง land ปุ๊บ ก็มี message คุณมีข้อความสายที่ไม่ได้รับ ก็โทรกลับไปก็คือพี่เต้คำแรกที่พี่เต้ถามคือ
เฮ้ย IG เป็นไรวะ
อินสตาแกรมเป็นไรวะมอน บ้านทำอินสตาแกรมตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย
ตัวหมีเองเนี่ยหมีเป็นคนที่ไม่ชอบมี calling melody พี่เต้ก็จะคะยั้นคะยอให้พวกเราทุกคนเนี่ยโหลดเพลงพี่เต้
โหลดเพลงพี่เต้
ก็โอเคโอเคพี่เดี๋ยวหนูโทรให้ก็โทรไปขอเป็นแค่เบอร์นี้ที่โทรมาให้เป็นเพลงนะเบอร์อื่นโทรมาไม่เป็นไรแต่
นี่โทรเข้ามา แต่โดนจับได้ค่ะใช้เบอร์คนอื่นโทรเข้ามา
ไปเอาโทรศัพท์ โทรมาหา
เอ๊ะ
ทำไมยังไม่โหลด
ไอ้มิก
ไม่ใช่ความจริง
โอ้โห
เดี๋ยวแบ่งเป็นสองเรื่อง
เดี๋ยว แบ่งเป็นสองเรื่องเรื่องแรกคือเรื่อง Instagram
Instagram
คุณเป็นคนบ้าเล่น Instagram มากจริงหรือเปล่าครับ
ไม่จริงครับ
เฮ้ย
ตอบเต็มปากเต็มคำแต่ทำไมคนรอบข้างคุณยืนยัน
ผมไม่เชื่อว่าเขาไม่บ้า Instagram
business เขาอะ
เพราะว่าผมเคยไปเจอเขาครั้งหนึ่ง
ค่ะ
แล้ว
ที่ปาลาเบล่า
แล้ว
บอกให้รีบมานี่มาถ่าย Instagram มากูหน่อยเว้ย
คิดถึงอยากเจอเพื่อนอยากเจอเพื่อน
คิดถึงเพราะว่า เฮ้ยถ่ายกันหน่อยแล้วก็โพสหน่อยโพสหน่อยแล้วแท็กมาหน่อยนี่มีผมก็มีรูปคู่กับคุณเต้
อ่า ฮะ กดไลค์ยังกดไลค์ยังกดไลค์ยังกด
กดไลค์ยัง
ไลค์ต้องกดไลค์
ไลค์ยัง
โพสต้องกดไลค์ยัง
แสบมากเลย
ไม่
ไม่จริงๆ
แสบ
แต่ว่า
คือเราก็ชอบถ่ายรูปกันอยู่แล้วทุกคนก็ชอบ
ใช่มันสนุก
ใช
กัน
ไง
เป็น่เรื่องธรรมดาแต่กดไลค์เขาไหม
ครับ
กดไลค์สิครับ
แล้วคุณปลาทูเล่นไหม
เราต้องกดไลค์ตลอด
เดี๋ยวโดนโทรตาม
คุณปลาทูเล่นไหม
เฮ้ย เกินไปไม่ใช่ครับ
เอาละครับวันนี้ผมไม่ขออะไรมากนะครับขอแค่ว่า ถ้าดูรายการนี้แล้วถ้าเล่น Instagram ช่วยเข้าไปตามคุณเต้สันนะครับ
ช่วย เต้สันคุณจะได้เห็น
แล้วกดไลค์ด้วย
คุณจะได้เห็นชีวิตเขาเขาเป็นคนที่อ่อนโยนจริงเวลาเขาอยู่กับลูกเขานะพิมชอบ
จริงๆน่ารักน่ารักได้ดูลูกเขาดูน้องสิงห์
ดูเวลาเขาอยู่กับลูก น่ารักมากต้อง
อ่า
จะได้เห็นหลายๆมุม
กดไลค์ด้วยนะคะ
อ้าวเดี๋ยวมีอีกเรื่องนึงเรื่องอะไรนะ
อีกเรื่องหนึ่งนะเรื่องที่สองคือ
พอเหอะ
ลิงโทนอันนี้คือ
อุ้ยผมอยากให้เพื่อนผมได้ฟังเพลงที่ดี
ไม่ แต่เพลงเพราะอันนี้ผมยอมรับ
อ่า
อ่า
พิมชอบมากเพลงอะไร
คืออะ
ขอบคุณครับ
นะสองคนเบอร์สองเบอร์สามอะไรอ่ะ
สองคนเลยเหรอเบอร์สองสองคนครับไม่เอา
เบอร์สองเบอร์เพลงนี้
เบอร์สอง
เออ
ดังมาก
เบอร์
ไม่ผมอะโหลด
จริงๆ
สอง
ตั้งแต่รู้สึกดีดีดีเธอ
ดีดี
เออ
เดินมาอันนั้นก็โหลดแล้วแต่อันนั้นเนี่ยโหลดแบบ โหลดดีไหมโหลดดีไหมเดี๋ยวเพื่อนโกรธต้องโหลด
อ่า
เฮ้ย
แต่ว่าไออันหลังเนี่ยโหลดเองเพราะชอบเพลงเขา
อ๋อขอบคุณครับ
เออ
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 เห็นแล้วทำไมคนรอบข้างถึงบอกว่า
ชอบไหม
ชอบมากครับ
พี่เต้บังคับให้เขาโหลดจริงๆบังคับเปล่า
ไม่จริงๆผมอยากจะให้เขาฟังเพลงดีๆไงเราทำเพลงดีๆออกมาใช่
บอกเขาเฉยๆแต่ถ้าเขาไม่โหลดเราโกรธไหม
แค่นิดหน่อย ไม่ใช่แล้ว
เดี๋ยวต้องพิสูจน์หน่อยละเพื่อนซี้กันขนาด
โอ้ดูดิเสีย
อัน
นี้
ความรู้สึก
นี้มีเปล่า
มีป่ะ
อ้าวเดี๋ยวเราลองดูโทรหาคุณปทู
ค่ะ
นะ
นี่ติดแล้วกัน
ไอ้ร้องหน่อยร้องหน่อย
เฮ้ยนี่มันเพลง Squeeze Animal
สคริปต์แอนิมอล
เฮ้ยกันได้มั้ง
เจอ
คือมันน่ะ
อันนี้ทำไมเป็นสมิธเลยอ่ะอ๋อเพื่อนเหมือนกันเพื่อนเหมือนกัน
อ้าว ก็บอกแล้วไงมี แบ่งไปให้พี่เต้เขาสามเพลง Squeeze Animal หนึ่งแล้วก็พี่บุรินทร์อีก
อ่า
ไม่จริง
หนึ่ง
รักเท่าๆ
คุณนี่
ชอบเป็นเพื่อนกับนักดนตรี
กัน
แม่คุณนี่แบบพวกนี้เป็นพวกปลาไหลนะอุนางินะ อันนี้ก็เป็นมุมน่ารักน่ารักของคุณเต้
ค่ะ
เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งเดี๋ยวพบกันช่วงหน้าครับ
ค่ะ
ช่วงหน้าถึงคิวตีเนียนเรื่องราวสุดลับของนักธุรกิจไฟแรงแห่งตระกูลอิสระกันแล้ว ขอบอกเลยว่าลับสุดๆจนคุณต้องตกใจแน่นอนครับ สนับสนุนโดย สาหร่ายทอดกรอบมาชิตะ ระบบแก๊สรถยนต์ Energy Reform
เอาล่ะช่วงนี้จะเป็นช่วงของคุณปลาทูแต่ก่อนอื่นถามทั้งสองคนนิดนึงก่อนว่าทั้งสองคนได้ทำงานหนักมากเพราะว่ามีธุรกิจถึงครอบครัวที่ต้องดูแล
ค่ะ
Play Harder ของสองคนนี้เวลา play ร่วมกันที่ทำอะไรบ้างครับ
เออหมายความว่าอะไรบ้าง
ตบแปะ
เย้
เออ
เอาอีกแล้วชอบแบบสร้างเรื่องน่ารักใส่ตัวเองไงคุณปลาทูอ่ะ
เอาอีกแล้ว คิกขุอโนเนะ
เออเป็นคนแบบกุ๊กกิ๊ก
คิกขุกุ๊กกิ๊ก
มีกิจกรรมอะไรทำร่วมกันอีกบ้างคะที่สนุกสนุก adventure ไหม
เดี๋ยวนี้
ทำงานหนักแล้วเนี่ยเราชอบเล่นอะไรไร้สาระแบบไม่อะไรแบบเออ
อ๋อ ไม่มีเหรอ
เต้นอะไรเงี้ยเหรอ
อ๋อใช่ครับคนนี้เป็นนักเต้นที่เก่งมากนะครับหาตัวจับยากมาก
จริงเหรอ ได้ข่าวว่าเขาเป็นแนวแบบเกาหลีคนนี้
ใช่สุด
เฮ้ย
ร็อกคนนี้เกาหลี
อะสุด เพลง
ต้อง
ผม
เพลงด้วย
มี
ต้องสร้างภาพเป็นนักธุรกิจบ้างนะพี่
ไม่เป็นไร คนเห็นเรามุมนี้บ้าง
มุมเป็นนักธุรกิจเนี่ยแต่รายการนี้ไม่ต้อง
คุณมาดูครับ เป็นคนไร้สาระครับ
เป็นคนไร้
อ่า
มากครับ
สาระ
ใช่ครับ
ไม่มีสาระในชีวิตเลยครับ
เลย
แต่เวลาเขาทำงานเขามีสาระผมเคยโทรคุยเรื่องงานกับเขา
เหนื่อยแล้วไงใช่ตรงนั้น
เจ้าชู้ไหมเจ้าชู้ไหม
ไม่ครับ
ไม่เลยรักเดียวใจ
ไม่เจ้าชู้
รักเดียวใจเดียวครับใช่ครับ
เดียว
กลัวแฟน
ด
เหรอ
มากครับ
ูตัวอย่างมาจากพี่เต้ครับ
กลัวแฟนมากครับ
กลัวแฟนด้วย
เขารัก
คุณเป็นคนกลัวแฟนแฟนบอกกลับบ้าน
เขาไม่ต้องพูดเลยผมกลับก่อนแล้ว
โอ้ย
น่ารัก
น่า รักอ่ะโอ้โหอันนี้คุณเต้สอนมาใช่ไหมแบบเนี้ย
ใช่ครับ
พี่ลิพี่มา
กลับบ้านกลับบ้านก่อนเมียด่า
พี่เต้บอก
อ้าว สองคนนี้เขาไม่ยอมเมาส์กัน
ผมขอ
เขาไม่ยอมเมาส์เอางี้เรามีหลักฐาน
คุณปลาทูมี nickname ว่า Social Fish คือจะเป็นคนที่โซเชียลคุยได้กับทุกคนทุกที่ทุกเวลาตลอดเวลา
เออจริงจริง คุยกับใครก็ได้ง่ายๆคือตอน <laughs> พูดไม่รู้เรื่อง
เป็นคนที่พูดจาไม่รู้เรื่องที่สุด
อันดับหนึ่ง ขี้ลืมแต่เห็นเขาเป็นอย่างนี้ขี้ลืมแต่เขารักแฟนมากนะคะ
เป็นคนที่จะต้องจัดเวลาให้เพื่อนและแฟนอย่างลงตัวที่สุดเท่าที่เคยเจอมาคนหนึ่ง
ถูกและแฟน ถูก
โอ้น่ารั
โอ้โห
อ่า
ก
ไม่ลงตัวเลย
เอาคุณแฟนหน้าตาภูมิใจนะ
ยังโสดอยู่นะตอนนี้โสด
โอ้โ
เนี่ย
อยู่ครับผมจีบแฟนผมอยู่ให้เออ
ห จัดเวลาให้เพื่อนกับแฟนอย่างลงตัวหมายถึงว่าเราต้องทำเหมือนจีบอยู่ตลอดเวลา
โสดอยู่
อ่าใช่
เออน่ารั
งั้นเดี๋ยวผมจัดงานแต่งงาน
ครับ
ก
ใหม่สัก2-3 รอบ
ไม่แต่เขาสวีทนะบางทีแฟนชื่ออะไรนะชื่อเพร์ลใช่ไหม
เพอร์รี่
เพอร์รี่
เฮอรี่
เห็นบอกว่ามาถามผมเขารู้ว่าบ้านผมเนี่ยทำธุรกิจไข่มุกถามเฮ้ยพี่ปุ๊กไข่มุกซื้อที่ไหนว่าแฟนก็ชื่อเพร์ลแน่โอ้โห
คือน้องคนชุดดำมาเหรอคือน้องคนชุดอ๋อ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อไม่รู้อ่ะไม่รู้
อ๋อ
น้องคนนั้นนี่คือเพื่อนสนิท
อะไรเพื่อนเพื่อนสนิทเพื่อนสนิท
อ๋อ
ผมมีอยู่เรื่องหนึ่
อะไรอะไร
เอาเหรอ
งเขาบอกว่าคุณปาทูเนี่ยเคยถึงขนาดว่านั่งมอเตอร์ไซค์รับจ้างเพื่อที่จะไปเขาเรียกว่าไปที่คลื่นวิทยุเพื่อไปขอลายเซ็นนักร้องเกาหลี
พี่ อ่าฮะ
ฮ่าไม่น่าเชื่อว่านักธุรกิจระดับแนวหน้าจะคลั่งไคล้ศิลปินเกาหลี ถึงขนาดต้องนั่งมอเตอร์ไซค์ไปถ่ายรูปจริงเหรอครับ
เดี๋ยวนะ คุณปาทู
ถ่ายรูปคู่กับนักร้องเกาหลี
เฮ้ย
เฮ้ย วง 4 Minutes
วงอะไรวงอะไร
โอ้
เฮ้ย
โหเจ๋งว่ะ
บอกแล้วเราชอบทำตัวไร้สาระครับ
เจ๋งว่ะ
เฮ้ยคุณชอบนักร้องเกาหลี
เพราะอะไร
เพราะอะไร
ชอบทุกคนที่เป็นคน
เกาหลีเขาเก่ง
เซ็กซี่
ดังจริงชอบทุกคนที่เป็นคนดัง
เออเอ้า
4 minutes 4 minutes ไม่แล้วนั่งมอเตอร์ไซค์ไปวันนั้นได้ลายเซ็นมาไหม
โอ้ย
นะไม่ได้ได้ลูกเขาได้ลูก
แต่ร
ได้รู
ครับใช่ครับเอูอ
ปคู่
ก
แล้วแบบ
ทำหน้า
แล้วแบบสไตล์เป็นแฟนคลับที่ดีมากอ่ะ
ด้วยกัน
วันนั้นผมขับรถไปเองนะแล้วผมก็แวะซื้อพวงมาลัยป้าขายพวงมาลัยมาพอดี
พวงมาลัยเอาไปให้เขา
อ่า
โอ้โห
ซื้อไปสี่อัน
ไปคล้องคอเขา
เพราะว่า 4 minutes
โธ่
แต่แม่งมีห้าคน
แต่เขามีห้า เออคุณเป็นคนเด๋อๆนะ น่ารักดีอ่ะ
มี5 คน โอ้ตายแล้วคุณไม่ได้ศึกษามาก่อนว่าวงเขามีกี่คนอะไรอย่างเงี้ย
เออ ก็ชื่อเขา
รู้แต่ว่าเขาดังแล้วก็อยากมา
4 minutes
รู้แต่ว่า
เจอ
4 minutes
4 minutes ไงเป็นคน
อ๋อ
เอ่อ
ซื่อๆ
แล้วที่สมญานามที่เขาบอกว่าอะไรนะ
Social fish
Social Fish คืออะไร
เออใช่
เพราะทูจะเป็นคนที่ชอบออกงานตลอดเวลา
ไม่
บอกว่าหาได้
โอ้
เมื่อไหร่ที่มีงาน
ตามงานสังคม
งานสังคม
ก็จะมีทูเซเลบมาก
เลิกออกแล้วครับเลิกออกแล้วครับ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าอะไรครับ
ตอน
ไฟมันขึ้นนะฮะ
ไปเอ๊ะ
ไม่เพราะว่าน้ำหนักขึ้นหรือเปล่าหรือว่าอะไร
ไม่ใช่
เพราะอะไร
ช่วงหลังผมเพิ่งโดนแต่งตั้งเป็น MD ของบริษัทร่วมอิสระครับตอนนี้ผมเลยโดนจับทำงานเยอะหน่อยนะครับ
ไม่มีเวลาไปออกงาน
คือตอนนี้ไม่ออกงานแล้วถ้ามาเจอผมเนี่ยมาเจอที่บ้านทิวทะเลได้ครับอยู่ที่ชะอำ
อ๋อ อันนี้เป็นโครงการของคุณปลาทูที่เฝ้าอยู่ตลอด
ใช่ครับ
presale
ขายดีมากครับ 70% แล้วครับกำลังขึ้นเฟส 2
มีแบบว่าลด 50% ไหมถ้าพิมจะไปเป็นลูกค้าหรือไปเป็นเพื่อนบ้าน
เฟส 2เดี๋ยวถ้ามาซื้อคนแรกผมให้
แล้วพิมจะ
ต้องคนแรกเลย
คนแรกด้วยเหรอ
ใช่
ยาก บอกได้เลยเขาไม่ลดให้แน่นอน
พิมรู้เลยพูดอย่างเงี้ย
โอ้โหเอาละครับฝากร้านกันสักนิดนึงครับว่าอยู่ที่ไหน
ครับอยู่ที่ J Avenue ครับชั้น 2 นะครับขึ้นมาปุ๊บเห็นเลยจากบันได
โอเคเมนูหลักๆก็จะเป็นตูดไก่
ตูดไก่
หาง
ไก่
อร่อยทุกอย่าง
อร่อย
จริงๆอร่อยอร่อยหลายอย่างครับถ้าคนชอบรสชาติของญี่ปุ่นแท้ๆเนี่ยอยากให้มาลองครับ
เอาละครับวันนี้ขอบคุณนะครับที่เป็นแขกรับเชิญด้วยกันเรา
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากครับ
พบกับสีสัน 25 น ชุดคู่ซี้ตีเนียนได้ใหม่ในวันพฤหัสหน้าเวลาเที่ยงคืนแบบนี้สำหรับวันนี้ราตรีสวัสดิ์ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พฤหัสบดีหน้าสองพี่น้องคู่ซี้จะพาไปตีเนียนนักธุรกิจหนุ่มไฟแรง ปลาวาฬอิสระกับโปรเจกต์ใหม่ล่าสุดที่บอกได้ว่าไม่ธรรมดาอีกแล้วและพาไปกินซูชิคำละล้านกับเชฟกระทะเหล็กกันแบบสดๆทางโมเดิร์นไนน์ที่เดียวครับ สนับสนุนโดย ระบบแก๊สรถยนต์ Energy Reform สาหร่ายทอดกรอบมาชิตะ
คือพี่เต้เนี่ยเป็นคนที่รักรถมากแบบมีรถเยอะไม่มีใครเคยได้นั่งแต่
นอกจาก
มีเพลงใหม่
เพิ่งอัดเสร็จเพิ่งทำเสร็จ
ต้องไปเปิดให้ฟังบนรถแล้วไม่เปิดแอร์ไม่สตาร์ทเครื่องก็นั่งไปค่ะเหงื่อแตก
คู่ซี้ตีเนียน